ปากเป็นอะไรครับ ปากเบี้ยวค่ะ แต่เป็นปากเบี้ยวที่มีการศึกษา เป็นปากเบี้ยวที่ไม่โง่เหมือนพวกเขมรค่ะ เป็นปากเบี้ยวที่ไม่สรรหาใส่ตัวเองเหมือนคนเขมรค่ะ เป็นปากเบี้ยวที่ทำให้อีนาโนเจ็บปวดได้ เป็นปากเบี้ยวที่ทำให้อีพิชชี่ร้อนรนได้ เป็นปากเบี้ยวที่ทำให้มันสองคนออกมานั่งไลฟ์สดประกบกัน แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีประเทศกูได้ เป็นปากเป็นอะไรครับ ปากเบี้ยวค่ะ แต่เป็นปากเบี้ยวที่มีการศึกษา เป็นปากเบี้ยวที่ไม่โง่เหมือนพวกเขมรค่ะ เป็นปากเบี้ยวที่พูดแต่เรื่องราวดีๆ ของสังคมค่ะ เป็นปากเบี้ยวที่ไม่สรรหาส้นแต่ตัวเองเหมือนคนเขมรค่ะ เป็นปากเบี้ยวที่ไม่หาเรื่องหาราวเข้าประเทศค่ะ นะคะ เป็นปากเบี้ยวที่อาบน้ำทุกวันไม่เหมือนนางงามประเทศคุณค่ะ เป็นปากเบี้ยวที่ตัวหอมแต่งตัวสวยฉีดน้ำหอมแบรนด์เนมเลิศๆค่ะ เป็นปากเบี้ยวที่ทำให้อีนาโนเจ็บปวดได้ เป็นปากเบี้ยวที่ทำให้อีพิชชี่ร้อนรนได้ เป็นปากเบี้ยวที่ทำให้มันสองคนออกมานั่งไลฟ์สดประกบกัน แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีประเทศกูได้ เป็นปากเบี้ยวที่ทำให้อีนางงามสองตัวมานั่งไฟกัน แล้วก็สบถคำหยาบคายแสดงความต่ำตมออกมาได้ เลิศไหม เลิศไหมคะ ขอใจส้มคนละดวงค่ะ ถ้าเลิศ เขมรก็ให้ใจส้มได้นะ Cambodia I want one ใจส้ม on my heart โอเค ขอใจส้มคนละดวงตอนนี้ถ้าเกิดบินไปเขมรได้กูบินแล้วนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ปกติอ่ะ ขอบินไปปะอีนี่สักแมตช์ขอให้แฟนคลับโอนเงินค่าเครื่องบินให้ ไปกลับคัมโบเชียเขมรมันจะเท่าไหร่กันเชียกูจะบินไปปะมันแล้วแบบ พี่ขอไลฟ์สดกับพี่ขอเจอน้องได้ไหมคะที่ตลาดเขมรหรือที่ห้างเขมรอะไรก็ได้ เอาห้างที่ดีที่สุดนะ ไม่เอาห้างสองชั้นนะ พี่เคยเที่ยวแต่ห้าง8ชั้น9ชั้นในกรุงเทพ ขอห้างที่ดีที่สุดของประเทศน้องนะ ไม่เอาห้างสองชั้นเดินแค่5 นาทีเต็มเดินครบแล้วไม่เอานะ ขอห้างเลิศๆที่เหมือนหลงทางได้ยิ่งดีเหมือนบ้านพี่อะค่ะ เหมือนพารากอนอะไรอย่างเงี้ยหาให้หน่อยมีไหมนัดเจอที่นั่น กูจะพูดอย่างนี้เลย ไม่เอาห้างที่เดินไม่ถึง5 นาทีเอ้าเดินครบแล้วเหรอ ห้างมึงมีแค่นี้เหรอ ไม่เอาห้างนี้นะ เลิศไหม